แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอม
คุณโยมตื่นมาตอนเช้าคุณโยมยิ้มแล้วหรือยังนะครับถ้าคุณโยมยังไม่ยิ้มคุณโยมลองไปส่องกระจกดูนะแล้วก็คุณโยมลองยิ้มนะครับการที่เรายิ้มคนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราเป็นบ้านะคุณโยมนะเพราะนั้นก็ฝากคุณโยมไว้ว่าหนึ่งให้คุณโยม ยิ้มแล้วหรือยังสอง ตื่นเช้ามาคุณโยมทานให้อิ่ม นะคุณโยมทานอิ่มแล้วหรือยังคนเราก่อนที่จะทำงานถ้าเกิดว่าร่างกายของเราไม่แข็งแรงการที่เราจะทำอะไรก็ไม่สามารถทำด้วยความคล่องแคล่วได้ก็ฝากคุณโยมก็คือสองก็คือให้ทานให้อิ่มสามนะครับ ทำงานต้องอดทน นะครับเพราะนั้นก็คุณโยมที่ทำงานอยู่ก็เมื่อมีงานนะครับให้คุณโยมจงคิดเสมอว่าการที่เรามีงานดีกว่าการที่เราไม่มีอะไรจะทำนะก็ฝากสามก็คือ ทำงานต้องอดทนสี่ มีเงินต้องอดออม
เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วฆราวาสธรรมก็คือ ผู้ที่ดำเนินชีวิต ในการครองเรือนให้ประสบผลสำเร็จ ก็มีอยู่ด้วยกัน4ข้อนะสำหรับตัวเจ้าเองก็ฮับในเรื่องของสัจจะ สัจจะก็คือความ จริงใจนะก็มีลักษณะอยู่นะสามอย่างคือสัจจะ ต่อตนเองนะสัจจะต่อคนอื่นแล้วก็ สัจจะ ต่อการทำงานตัวเองนะเพราะฉะนั้นนะ ชีวิตคนเรานะถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ไปนะขาดคำว่าสัจจะคือความจริงใจแล้วก็ บ่สามารถอยู่ด้วยภายได้นะแล้วก็บ่สามารถจะทำงานด้วยภายได้เพราะว่าบุคคลคนนั้นบ่มีสัจจะมีความจริงใจต่อกันนะเวลาเขาไปยืมสตางค์ตัวเนี้ยนะถ้าเขามีสัจจะ ก็ยืมได้ครั้งเดียวนะไปนอกศรัทธานะ ยืมครั้งเดียวแล้วก็หายนะครั้งสองครั้งสามก็หมดสิทธิ์ถ้าเขามีสัจจะให้เปิ้นนะ
ของอาตมาก็เป็นธรรมะก็คือการข่มจิตของตัวเอง ข่มจิตข่มใจ อย่างที่อาตมาบอกว่า ศิลปินต้องประกาศศิลปะเป็นพระต้องมีหน้าที่สอนมนุษย์ เราเป็นชาวพุทธ ต้องมีหน้าที่ทำความดีคนเราจะทำความดีได้ต้องชนะจิตใจตัวเองให้ได้ อย่างวันนี้ถ้าโยมไม่ชนะจิตใจตัวเองก็ไปฉลอง
เพียงแค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้ถ้าแค่นั้นแค่นั้นจะแค่ไหนเพียงแค่นี้แค่นี้แทบขาดใจถ้าแค่นั้นแค่ไหนก็แค่นี้นะจบ จบแล้ว ข้อที่สามเนี่ยขันติ แปลว่า ขันติแปลว่า นี่ไม่เคยเข้าวัดกันเลยเหรอเนี่ย ขันติแปลว่าอดทน แต่ต้องฉลาดในการอดทน เช่นซื้อหวยไม่ถูกอดทนซื้อมันทุกงวดอย่างนี้ฉลาดหรือโง่อดทนเนี่ย ฮะเงียบเลยไม่พูดไม่จาเลย นั่งเล่นไพ่จนเป็นเน็ต อดทนเล่นอันนี้อดทนฉลาดหรืออดทนโง่ โอ้โหเนนเดี๋ยวไปรับมาม่าอีก2 ห่อนะโยมเงียบเลย อดทนต้องอดทนฉลาด
คำว่าจาคะแปลว่าความเสียสละการแบ่งปันการ จกจ่าย ตอนนี้ทุกท่านกำลังจกจ่ายอยู่เสียสละคำว่าจาคะตรงนี้ เสริมให้กับตนเองและก็เสริมให้กับผู้ที่อยู่ไกลชิดติดเคียง คำว่าจาคะแปลว่าความเสียสละในที่นี้ ถ้าจะอู้ในทางพุทธศาสนาจะว่าตานก็แม่น จะว่าคำว่าตานก็แม่นแต่ว่าคำว่าเสียสละตรงนี้ อยู่ในครอบครัว เป็นฆราวาสวิสัย ถ้าเป็นสามีภรรยาเป็นลูกอยู่ในครอบครัวทั้งสาม เป็นห้องว่าสามก้อนเศร้ามีพ่อมีแม่มีลูกสามก้อนเศร้าอยู่ด้วยกัน ถ้าธรรมะข้อใดข้อหนึ่งของฆราวาสธรรมทั้งสี่ขาดหายไป ครอบครัวนั้นก็เป็นครอบครัวที่ยังบ่มีธรรมะที่สมบูรณ์นะถ้าบ่มีความจริงใจต่อกันพระอาจารย์เล่าไปแล้วว่าจะต้องแตกแยกกันแน่นอน
โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ